แวบนี่ครับพี่น้องส้มตำกับไข่เจียวครับผมโอ้โห วันนี้จะมาตำมะละกออุ้ยกออุ้ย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  สวัสดีครับผมจ่าบอยเจบีนะครับผมแหมวันนี้จะมาตำ มะละกออุ้ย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 เฮ้ยนี่ครับ ตำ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 โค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  พริกครับชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวแล้วแต่มะนาวก็มีในสวนพริกก็อยู่ในสวน โอ้โห นี่เลยนี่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  เสร็จปุ๊บเอามะกอมาสับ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  ฝานเสร็จแล้วครับนี่ครับเขาทำไปแล้ว <laughs> เสร็จแล้วก็เอาใส่เลยครับผมครกก็ใหญ่ใหญ่ ชอบผมก็เอาเม็ดใส่นะครับชอบผมเอาออก นี่ใส่เข้าไป ช้อนช้อนช้อน ช้อนอยู่ไหน นี่ครับตำตำตำ ให้เข้ากับนี่ก่อนเสร็จแล้ว นี่ครับมะเงก มะเงกผมชอบครับมะเงก นี่เลยเอ้าร่วง มะเงกสักสองลูก เปรี้ยวปากครับได้กินแล้ว เดี๋ยวนะรอช้อนหน่อย เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับเราตำลาว ได้ช้อนมาแล้ว ผงนัวครับพี่น้อง <laughs> เสร็จเอ้ามะเขือเทศมะเขือเทศนี่หอมมากนะครับพี่น้องนี่ มะเขือเทศที่บ้านนะครับปลูกไว้ข้างบ้าน นี่มะเขือเทศเรามันจะไม่ใช่มะเขือเทศใหญ่นะครับ กลิ่นจะหอมมากมะเขือเทศตัวนี้ โอ้ยแค่ได้กลิ่นก็ หอม เสร็จแล้วก็เจอมะนาวที่สวนผมเองครับผมนี่ บีบจริงๆหน่อยเพราะมันยังไม่แก่ <laughs> ผมจะชอบเปรี้ยวนะครับมะนาวที่นี่นะครับมาดู น้ำมัน น้ำเยอะนะครับ มันยังไม่แก่เฉยๆครับ ใส่ไปอีกสักชิ้นหนึ่ง เอาไม่ออกก่อน นี่โอ้เปรี้ยวจี๊ดเสร็จแล้วนี่ครับทีเด็ดครับ นี่เลยตวงนิดนึงเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาเข้าไป ตวงนิดนึงนะครับผมทำกับข้าวไม่ค่อยปรุงไม่ค่อยชิมนะครับไม่ค่อยปรุง ไม่ค่อยชิม นี่ครับตีเด็ดอีกตัวหนึ่ง โอ้โหปลาร้ากินไม่ได้ครับถ้าไม่มีตอน กิน ยอดเลย โอ้โห เปิดปุ๊บแมงวันบินเลย นิดนึง รีบปิดครับเดี๋ยวแมงวันมันตอม นี่ เสร็จแล้ว บรรเลงเลยครับ บรรเลงเลย เอ๊ะต้องใส่กะเพราไหมฮะโอ้ยไม่ต้องใส่ โอ้ย น้ำลายไหลครับพี่น้อง โอ้โหกินมะกอกครับ นี่ครับ ตำเลยบรรเลงเลย ผมตำส้มตำเนี่ยอร่อยนะบอกให้ นี่ครับพี่น้อง เต็มครกเลยครับ เสร็จแล้วก็ ทอดไข่ครับ ทอดไข่ โอ้ยน้ำลาย อ่ะชิม บอกเลยครับว่าสุดยอด เอาละ พอไม่ต้องปรุง ใส่ถาดเดิมเลยครับผม นี่ โอ้โห ครกแทบต้องเลียของผมจะน้ำไม่แฉะนะครับนี่ประมาณนี้ นี่เลยครับพี่น้องส้มตำกลางวันแสกๆโอ้โหเมนูทรมานดากครับพี่น้อง ไปกินกันเลยดีกว่า แวบนี่ครับพี่น้องส้มตำกับไข่เจียวครับผมโอ้โห ในเวลาบรรเลงนะครับกับข้าวเหนียวร้อนๆครับผมนี่ มา เปิดแล้วไม่รอแล้วครับผม อุ้ย อุ่นๆครับไม่ร้อนมาก นี่ บอกเลยว่าสุดยอดครับ ไข่เจียว กับส้มตำ โอ้ อยากก็คือ นี่ครับ หวานอมเปรี้ยวมะกอก สุดยอดครับ กี้ก็ ไปปลูกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวลงต่อ ข้าวร้อน ไข่ร้อน ชอบเปรี้ยว โอเค กินให้ดูแค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวมีคนมารอกินสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ